อันนี้ปลาตัวนี้แซ่บนี่
เป็นของโลก
ปลาเข้นี่แซ่บนะ
ปลาเข้
เออ นี่ก็ปลากา สิเลย
เนาะ
โอ้ น่ะเชื่อ ขึ้นตามน้ำเนาะ เชื่อน้ำหลายก็ขึ้นหลาย
โย ปลาน้อยมันมีขึ้นหมด ปลาหลายนี่
<laughs> โอ้ เล็งเลยทุกคน เล็งให้มันสุกไวนี่เบิ่ง โอ้ นี่ทุกคน คำแรกแหกหมานนี่ ขี้มันนี่ ขี้เพมันนี่ ตุย นี่ ตอนนี้ก็พอดีกินข้าวอิ่มละ
ถุงก็รถเชื่อปลามา
ซ้ำพญาแล้วเพื่อก็ได้ อยู่ละ
เออ
พักผ่อนย่อยนึงก็บ่ได้ก็
เอาไปพอกินพอดีแล้ว เหลือ
สิลงต่อยได้บัดนี้นะ มาหอยสิเลาะขึ้นเหนือพุ่นไปหาแกงเบ็ด
เฮ้ย
<coughs> จะค่อยก็สิดำพุ่นละ ขึ้นไปลัดอยู่พุ่นเลย บ่ลุ้นว่ารอบสองนี่สิได้หลายขึ้นเลยทุกคน ไปไหม พอแล้ว พิงลาย คานลงได้ สิหาวนอนอยู่
มีดเข้าไปใช่ไหม ลงน้ำมันกิ้วเลยถึงเลยยิงไฟ
<coughs> เป็นเลิกกบนี่มีดอกนี่เพื่อนี่ หึ กบมีหมากกะลิงนี่ ปลามีกินแล้วบัดนี้
ไม่ใช่ปลาแต่แกงพุ่นละกู
<laughs>
นี่เลยปลา นี่ระวัง
เอาทุกคน รอบสองเฮาก็ขึ้นมาแล้ว นี่ โอ้ หนาวขนาดรอบสอง ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะทุกคน โอ้ เกือบ 4 โมงแล้ว ปลาก็ลุงเพิ่นใส่แล้วเรียบร้อย
น้ำเดียวเพิ่นว่ากินเต้า ยังไม่ได้ไปน้ำเดียว เยอะกว่ากิน
นี่ทุกคน โอ้ ได้ปลาสองถุงรอบนี้ แต่หนาวก่อนได้
ข้าเนาะ
อันนี้ให้เลิศแล้วหิ้วบ่เลยเสื้อถุงนี่
นี่เสื้อถุงให้มันสบายถือ มันถือให้
มีแต่ไปอันเดียว เกี่ยวข้าวนี่แหละ โดย
นี่บ่
กิน
นี่ทุกคน โอ้ ใส่แล้วเรียบร้อยละ ยังมันเน่า ลุงมันเอามาใส่
เรียบร้อยแล้วนะ ทีมันก็เอิบเกลือ อาด ให้ผู้ใส่คือ
เอิบเกลือเรียบร้อยบ่ลุง
ไม่ได้เอิบ
เข้ากระเป๋าเนี่ย
เอิบท้องขี้มันนั่นแหละ มันปุยนี่มันหนาวกว่าเขา โตมันนี่เป็นเพราะใส่ละ
มีแต่ตัวเคอะๆ ทั้งวันละลงไปแล้ว ตัวน้อยมียิ่งติมิด <laughs> เออ ยิ่งตัวใหญ่
ได้แต่ตัวเคอะ
เออ โอ้ ได้ประมาณหลายโลตัวนี้เนาะ
เยอะ
นี่ทุกคนได้ปลาสองถุง
3 โลนะ
อ่ะ วันนี้ก็
ได้เลยครับ
<coughs> ผิงไฟก่อน ผิงไฟแล้วยังเมื่อ
ผิงเมื่อ ระดับ 4 โล
เอ้า ทุกคน มาฮอดบ่อนพอดีค่ำ ออกแต่บ่อนห้วยพุ้น 4 โมง
น้ำมันนี่
มาฮอดพี้พอดี 6 โมง
นั่น ตกเอาแต่
พอดีค่ำพอดี มื้อนี้ก็หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่า
ได้แล้วมีขี้
บ่าวใหม่กำลัง
เก็บส่งเขาเด้อ
นี่นึ่งมาอูบ ปลา
ใส่แล้วมาฮอดเถียงเลย
ใส่แล้วเรียบร้อย
ขนาดดำมาได้นี่เนาะ
นี่ทุกคน โอ้
เนาะ เฮ็ดกินแนวเลิกบัดนี้ เฮ็ดส้มผมบ่อีลุงเว้า
แล้วเฮ็ดส้มเฮ็ดสุยแกงก็แกง ปิ้งกับตำโทชุดแล้ว
ปิ้งนะ เอา
ปิ้งรสปากกานี่
เดี๋ยวผมดู เดี๋ยวผมดู เดี๋ยวผมดู
ที่ห่างไว้
ลักไข่มันยามเลอะหลางลงมาห้อยมาหัน
ไว้
ไม่ว่าตายแท้
ยังไหวเนาะ
ล้างคักแล้วเนาะ แต่ผมไปมันสกปรก ต้องที่แค่หางต้องล้างอีก
โปรตีนแถม
โปรตีน
ยำนิดหน่อย ต้องมีแซ่บ ตุบตุบ ตาพางเลย
ไก่เนี่ยกันนั้น
ปลาค่อข้าวต้มก็ได้ตัวเดียวทุกคน โอ้ นั่นสำแข้งยิงไม่ได้มันตัวนั้น ยิงได้แต่เฮาตัวหน้าแต่เครื่องเดียว อันนี้ปลาตัวนี้แซ่บนี่ ปลาเข้นี่แซ่บนะ
ฮะ ปลาเข้
เออ นี่ก็ปลากา
ปลา คือปลาลันยาบ่
เออ
คือเดียวได้
โอ้ นี่ปลาปุกนี่
ทุกลูก
อันนี้ส้มแซ่บตัวนี้นะ
แม่นบ่
แซ่บเลยตัวนี้
เลยยังเอิ้นปลาปุก
นี่ปลาไหลไก่
คิ้ว
โอ้ ไหลปลากุลาม
ปลาแน่นอนอยู่แต่เก่านะ
โอ้ ปลากาได้
ขึ้นมา
ได้สามโต สี่โต
เขายังเอิ้นปลาปุก
ทุกคน โอ้
โอ้ ปลาปุกบ่ ยังลุกมา เอ้า เอ๊ะ จึงได้ขึ้นปิ้งปลา
มันนี่ก็สิโค่ปลาทุกคน โค่ไว้
ปลาค่อเด้
ปิ้งไว้ เอามากินมื้ออื่น เฮ็ดส้มแน่ ลุงดาดเพิ่นเฮ็ดส้ม
แม่นบ่
ปิ้งกันกินแลงนี่แน่
ลุงดาดไปเฮ็ดส้ม
โอ้โห แล้วอันนั้น
ทุกคน ตอนนี้แผนกพ่อครัวเฮากำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ <laughs> พี่บ่ฮ้อยเพิ่นกำลังจาม อันนี้ปิ้ง ปิ้งกะเกือบสิเบิดบ่ลุง อันนี้ได้เฮ็ดส้มเนาะเนี่ย อันนี้เฮ็ดส้มตัดหัวไว้แล้วนะ อันนี้ลาบทุกคน นี่ลุงดาดเพิ่นจามหัว มาฟักเสิร์นตัวนี้ละ ฟักเสิร์นลาบนี่ ลาบก็ลาบตอนเนี่ยนะแบบนี้ <laughs> ลาบสด นี่ขี้มันนี่ ขี้มันก็หมกใส่ลาบ เสียบเข้าไปจานหอยเห็ด ถนัดเสียบนะหมอนี่
มักเสียบบ่
โอ้เสียงน่ะกรอบเลย
เฮ็ดชมอยากกินอยู่พุ่นนะเสียสารปานนั้น
แต่ยังไม่เคยอ่ะ
บ่ติดเลิงแล้ววะ ฟ้าเราจำเสียบปลานี่ก็ติดเลิงเฉอะ เกินไปหัวหน้า
แต่เลือดเขา
<laughs>
จะล้านนะ
มันก็เป็นแต่ เฮ็ด YouTube แล้วจักหน่อยหนึงก็ติดเลิงนี่เหอะ ตายแล้ว อนุญาตอนุโลมดีกว่า แต่ในปลา เฮ็ดลาบโอ้หลายเติบเลยทุกคนเอ้ย จนหลายเอาปลานั่นปลากุลามบ่ ปลาไหลไก่นี่เฮ็ดลาบนี่ เฮ็ดชมนี่
ทางเฮ็ดชมเขาได้จักได้
โอ้ยเว้าผิดเว้าถูกอีหล่ะ
เยอะก็กินคือลาบ เป็นระบบปีมขอกว่าก็นี่เอาไม้พาดสองอันพาดเอาก็ได้มีเชฟก็ได้
อะไรอย่างนี้เนาะ
พาดนี้โลดก็พาดนี้แล้วก็ หอไม้ปีงโลด
โอเค
แล้วก็บรรเทาปีงกับความทางนาลงมันแห้งพุ่นจังนั้นฉันมันหัก
ยันไม่ฟักอีแดกกำลังจะว่ารับชด
<laughs> เดี๋ยวคนจัดแจกนะบ่หอย
ยันอีฟักเลยอ่ะยังรับชดได้
ผัดป่า
ลาบปลาเนี่ยมาแรงโอ้ คักเลยทุกคนเลย
ป่าก็ใส่เอาสดๆเดี๋ยวปะมันเน่าอีก เพื่อมักเบอร์เลยชุปะกี่ไปชุดชุดอ๋อทิม
ไปเลย
พัดขโลด
ฮัลโหล ฮัลโหล
มักเบอร์รับป่านะ แค่เบอร์กูก็ให้ลุงเห็นดอกเบาะเหรอ อย่าทิมแม่กูตัดเอาทิม
เลยนะ
กี่มันนี่
ขี้มัน
นี่ฉันตะขี้มันนี่ กูเลยมักเบอร์รับป่าแต่เก้ากูกิน ปลาตองไม่ได้ยิกมิดนะ ฟักกี่มันเชิดอย่าเบอร์ แกเบอร์เขาบอก
เบอร์บ่
ผู้มักเบอร์ได้ละปลากัน ปลาตองนั่นคนมักเบอร์นั่นปลาดุก หางโกย
บ่เคย
ปลาคอโอ้ ใหญ่เลย
เฒ่าตัดปุ๊บยังไม่เยอะ
มาจากปิ้ง สามปิ้ง สี่ปิ้งไว้เนาะ นี่ขี้มันทุกคนนะ ขี้เพมัน
เพก้อยแจ่ว
เพก้อยแจ่วเลยทุกคนเลย ขมอำลำเลย
แซ่บ
ลาบปลานี่มีขี้มันนี่ ทิ่มพร้อม <laughs> ถือว่ามีแซ่บแล้วนะ เขาเว้าดอกนี่ แต่มันก็แซ่บอยู่ดอก แต่มันมีคือ มันมีขม นี่เรียบร้อยแล้วทุกคน ผักเป็นก้อนเรียบร้อยแล้ว มีแต่ต้มน้ำแล้วก็มาโละแล้วก็ปรุงเลยมันนะ
พอเดียวแล้ว
โอ้ นี่ทุกคน โอ้ บ่าวหอยเพิ่นปิ้งเรียบร้อยแล้ว โอ้ มีปิ้งตัวใหญ่โลด อันนี้ปิ้งโหมันนี่ จามโหมัน อันนี้ชื่อลาบนี่นะ มันสวาดๆ เด้ นี่นึ่งมาอูบ สุกแล้วบ่
อยู่จานดู ไปชุบกระโปรงนั่น
ซิมดูหั่น สุกแล้วปรุงนะ
บูดแล้วบ่ตอนนี้
เลย ยัง อันนั้น นี่ทุกคน เครื่องอยู่คานี่กะ
ปลาผมแซ่บ
เครื่องอัน คือตำลุงดาดเพิ่นนี่ โอ้ มีอัน หนู หนูก็มี นกค้อก็มีนะนี่ นี่นกค้อนี่ทุกคน เครื่องแห้ง เพิ่นมาหลายมื้อแล้ว ให้ทั้งนกค้อแล้วก็หนู กระแตก็มี มื้ออื่นก็เฮาก็เตรียมโตเดินทางเมือแล้วทุกคนเอ้ย มานอน 2 คืนรอบนี้ มาเอารถไถเมือแก่ข้าว เดี๋ยวปั่นข้าวละ รถไถบัดนี้มีมาตั้งแต่พุ้น รถไถมาปะตั้งแต่ 3 เดือนพุ้น มาตั้งแต่ยามฝนรถไถ อันนี้ผักโหมันเนี่ย จามโหมัน
โอ้ หอมได้ ผักโหเจอเลย
แซ่บอร่อยนะทุกคน เรียบร้อยบ่ลุง ตำบ่
เออ ยังบ่ทันตำอีก ถ้านึ่งข้าวมัน
เครื่องปรุงก็
มาข้าวเลย
เกมเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้มน้ำบ่
ต้มแล้วเด้ น้ำก็ดี เย็นแล้ว จะซุปปัดท่านึ่งข้าวก่อน มันก็บุดเดียวเนาะฮะ ยำมึงนู้นไว้ไหนแล้วบ่ เขามานะ
เจอแล้วเนาะ
เชื่อรถ นี่ตำหมดมาเลยกะ
อันโน้นมันเดี๋ยวนี้ โคเราได้ปีงป่าช่วยไหมนะ มีว่าก็ไม่เลยนะ ปีงป่าอ๋อคือช่างนั้น
ลาบปลา
น้ำน้ำมอ
เอาสำหรับชดเลยนะ มีไหมเท่านั้นบ่
โอ้จะคือแล้ว
โอ้ยยังไหม
เครื่องหอมเครื่องหอม อย่าว่าหัวจะคือ อย่าว่าไม้เอาหัวเครื่องหอมหมอนี่ ลงฮัดน่ะเป็นเครื่องหอมแล้วนะ
เดี๋ยวเนี่ยเด้อ ตุยตุยทุกคนเอ้ยลาบปลาอยู่ป่ามันได้แซ่บจำเลย เคยกินแต่อยู่บ้าน ชี้มืออีลุงเพิ่นอีช้ำ
เชล
มัดรถเขา
โอ้น่ะชื่อขึ้นตามน้ำเนาะเชื่อน้ำลายก็ขึ้นลาย
โยปลาน้อยก็มันมีหึ้นหมดปลาหลายนี่
โอ้ เอา
ล้นคกแล้ว
พอแล้ว
ดีแล้วบัดนี้
หมดน้ำแล้วจนหมดแล้วจนหมดแล้วผูหมอเนี่ย
ล้นคกแล้ว
บริสุทธิ์นะ ขึ้นนี่ล่ะขึ้นน้ำนี่ล่ะ โอ้
คือน้ำลายอะไรทางนี้นะ ช็อตเด็ดคือตัวนี้เว้ยลาบปลานี่บ่หรือปิ้งปลากาเฮา
ล้างเอาชะไปเลย ปลานี้ทำไมมันเนาะราคา
นี่ชื่อเรื่องเอาโคนะ
ราคาหันกอง เม็ดไว้เรียบร้อยนะ ซื้อเม็ดนี้เนาะ
เชื่อหมดเลยเกินเงิน มีเพชร
แก้วก็มีเลยเนาะ
มีเพชรก็มีเยอะนั่นอีก
แก้วก็อยู่ตะลุมยามันโพดเราก็ตักไว้นี่เบิ่งขึ้นมีเห็นแก้วอยู่
ลาบ ลาปลายเพชรก็มีเสียบได้ทุกคนเลย
นี่ยังตุ๊ดอยู่เนาะ
พอดีแล้ว
ยังกระเทยอยู่เว้ย
เอาไม้มาซื้อแป้งนูซื้อหลายเลยแป้งนูนี่
เสียน้อยเสียน้อยเสียหลายเสียหลายเขา โถ
ก่อน
<laughs> ว่าโตหล่นโลแบบนี้เหรอ คุโลด
แซ่บ
ครบยังครบไม่ได้ยังมีครบลืมนะ
แซ่บแซ่บทุกคนแซ่บ
อะไร
โอ้นี่
ไม่มันลืมเลยไปเอาเนาะฮะ มีนี่นั้นมันโคตรลืม
ลาบเหนียวลาบเหนียว
อย่างเกลือกูเบิ่งนี่สิ
ฮะ
กันจาง
เห็นเลย เกลือบ่
เกลือนี่แห้งตุ๊ดนี่
เห็นว่าเขาโคนะไหม เกลือลงไป
เข้มแล้วพระเจ้าชูมีมักเข้ม
ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยข้าวโคนี่
ของแท้ของจริงแหละ
เออ เสียน้อยเสียน้อยเสียหลายเสียบหลายละนี่นะ
ข้าวโคก็มี
มันเยอะเคอะโพดดอน
โอ้ ย่ามันยำกรุบๆพอดี
พุงคนมีมักเน็ตแหละพอบ่
เออ พอแล้ว ยำกรุบๆแล้วนะ
พุงคนบัด ขึ้นบุญหลายก็มีแซ่บก็
<laughs> ยำกรุบๆแล้วนะ
โอ้เริ่มพอโคนี่นะ
ฮะ
เริ่มพอโคนี่
<laughs>
เหมือนอีลุงพอโคอยู่บ่
ผู้บรรยายเลย
ที่มุนุศูนย์
เบิ่ง ลองดู อร่อยบ่
ลาบป่าห้วย
คนแนวเฮ็ดดอกนี่ <laughs> วามปึ๊บนี่กันนะเนาะ นี่ทุกคนโอ้ ลองดู คำแรกแห่งมาน นี่
เป็นเรื่องจางหรือเข้ม พอดีบ่ ดี
เลยสีหน้าแปลกๆสีหน้าแปลกๆ
อักเลยนะ
เป็นโน่เป็นโน่
มีพอเป็นโง่บ่ นี่หัวอีโพดแล้วมันล้นว่ะ เฮ้ยบ่
อีกหน่อยนึง
เอา
พอ
บัดนี้ ลาบปลาหลาย ตักลงแล้วบัดนี้มาไล่ลงแล้วบัดนี้เอาคกไปพุ่นแล้วก็ บูชาติบูเชอกินเลยกินแล้วโควิ
เบิ่ง
บ่อยากเชื่อใจปานใดนะคำชูนี่นะ
ชิมดู
นะ
ย่อมาพี่เด้อ
เข้มมีละ โอ้ปิ้งปลาเราก็เริ่มแฮมละเริ่มแฮมแล้วทุกคน อันนี้บ่จะปิ้งกินไหมเนี่ย
เย่เย่
แปะแล้วนะ
เฮ้ยผัด
เอามาทีละอัน
ฮะ
ดูพี่กินเอาพาดหั่นรถ ช่วยนี่ เอาแฮมบ่
พลาดแล้วไหมจ๊ะ
ห้อยๆดู
โอ้เล้งให้มันชุกได้เนี่ย เอาก้อนเนี่ยโหเฮนี่
โหมันกัดไว้ทางนี้เด้
เอา
ให้แต่
ไปไอ้ชโลนะเอาอะไรเนี่ย เอาไปเฮ้ยลุงพักเอา
ชุกก็ได้เห็นบ่ขางจังน้อย <laughs> จังน้อยเดี๋ยวชี้จังน้อยอันนี้หน่อย
เล้งเลยทุกคน เล้งให้มันชุกไวนี่เบิ้ง
ทอดไปกินไม่โห นะ เอาอีกโหนึงก็ได้
นี่ โอ้ มันสวาดเลย
บ้า โอ้โห มันถือเลย ปลาเดี๋ยวเมานี่ เอ้า ยำมา ปลาเดี๋ยวเมานี่
บ่ได้ โอ้ ทุกคน พร้อมเสิร์ฟได้บัดนี้ได้
ล้นอีกไปเลย
โอ้ นี่
ลุง ล้นอีกไปเลยลุง
ล้น เพื่อจะล้นก็ล้น
ล้น
อย่าล้นบ่ ล้นไหม อย่าล้นกันเด้ ล้น ล้นได้
หม้อน้อยเนาะ
นี่
หม้อน้อยอยู่ฮะ
ปลาเฮาก็ได้พร้อมแล้ว พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ
กินดิบบ่ได้บ่
นี่ หมากโถ่
รสชาติมันอันนั้นก็มีได้
โน่
นี่ทุกคน คำแรกแหกหมาน นี่ขี้มันนี่ ขี้เพมันนี่ ตุย นี่
เออ บีมันออกใครได้ มันดูบีมันมีออก ปลาปะกินกันไม่ได้
นี่โผล่ โผล่ <coughs> มาทุกคนมา แซ่บๆ บ่าวคำสูน ทีมงาน บ่าวหอยเพิ่นยังล้นอยู่ตัวเนาะ
รับมันคือ ให้เหนียวอ่อนมาคุยตีนบ่ เอาละ
ลาบปลามันเผ็ดๆ เนี่ยแซ่บ นี่
ยำตะกี้มันขมพอดี
อำลำมาลุง ขมพอดีอำลำนะคน
พอบ่เขา
พอแล้ว
พอค้างทำคืนหมด
ชอบนึ่งกินนี้ นี่
นี่ ปิ้งปลานี่
ไฟอ่อนๆ
เน้นๆ ทุกคน
กระล้นมัน
นี่
ลาบปลา
ตุยเลย
กระล้นแล้วมันมีกระบาน มีคัก
นี่ เห็นแล้ว
อยู่เฮิรนนั่นแหละ กูบีแซ่บเลย แต่มันกินแนวนั้นแล้วก็กินแบบอันนั้นนะ กินดิบนะ
มันพอแล้ว มึงบอก ลุง มึงบอกเขา ค้างเหรอ
ค้างเหรอ
เหมือนเราบอก เหมือนละ
ยัง มีกินอยู่ มียังมีพอ นึงรถ
นั่นเลย เดี๋ยวจะได้กินอีก เอาไปถ่าย 4 ชั่วโมง 4 นาทีจะโทษ
โทษกันพุทธเจ้าไม่ได้เลยแซ่บไปกินเอาคอหมูมากินนะมันจะแซ่บนะ มันได้คอหมู
พอ
นั่นยังน้อย น่ายอยู่เนอะ ก็ ไม่ยิ่งเนาะมีมาปุมา ฟังกัน ไปเลย นับแต่เครื่องหอมมันไปคือกูไปขอนะแล้วกูละไง ไปมูน่าเพื่อไปขอเกลือ
เจอแล้วเนาะ
แม่สุบันยังน้อยเขาให้ละงายมีไปโตไทยผู้เยอะนี่ไปขอละนั่นกูจึงไปที่เริ่มมีกินนาน คือตรงหอม แล้วตัวพักอีตู้เขาไปขอหมูนะ
ครับไปแล้วเนาะ
โตไปเป็นคำท้าคำพ้อยแล้วยันบ้านเมืองเพิ่นดูทุกดูมิ่น
คือการขนาดนั้นของ
เขาไม่ก็ลาบปลาก็ไม่ได้เขาไปขอ
ถึงมาลุง โทษเลย
กูมีได้แห้วยำมีกินทั้งสูงตำใครได้
โทษนี่นะ หมดละแนว
นี่เม็ดแล้ว
หมดกันยังคือตลอดเลย ตลอดหมดอะไรมันยังย่ำได้อยู่ เอาไม้เขาโกบโกบโกบป๋อ
<laughs> ไม้เขาก็ยำได้
หนังเทียบยังย่ำได้ เอามากินแล้วนะจูน
กระดูกข้างแล้วก็ตับ
ล้ำล้ำล้ำ2 บาท ศูนย์ แนวลุ้นก่อน
โอ้ย
ยอมเลย เอาขยันขยันเห็นเหี่ยวนี่
นั้นเขา เฮ็ดแผลว่า แรงมันย้อนก่อน
โอ้แห้งหลายกว่าตัวนั้นอีกนะ
เนื้อหมดละ
โคตรจะมันขม
<coughs> กินไปกินมาเห็นห้อยเสือแล้วทุกคน เห็นห้อยเสือแล้ว
แซ่บโพด
หมด
ห้อยเชือห้อยช้างแหละ
<laughs> เบิดแล้วทุกคนนะ เก่งตับนี่ก็โอ้ย
ไม่
ไม่นึงอยู่
กำลังนึ่งอยู่
ปลาแซ่บเกินนะพี่น้อง
<coughs> โอ้ปิ้งปลาก็ยังอยู่
เพิ่ก็บีเยอะบีเยอะ
<laughs>
บีเยอะไปเลยเนาะ
เอ้า รอทานหน่อยนึง
ความลุงว้าวเลย
กำลังนึ่งอยู่ทุกคน
เดี๋ยว กูลืม กูมาฮอดก็มาแล้ว
ขายดองน้ำปลา ดองแบบมะขามดองเฟ้ยนะ ดองซื้อกระปุก
เอาทุกคน
ขายตัว 300
ตอนนี้ก็ที่เฮาก็พอดีกินข้าวอิ่มแล้วทุกคนเนาะ
ตัวพัน
วันนี้ก็สิพาเดี๋ยวนอนพักผ่อนก่อนบัดนี้ พุ้นละทุกคนเอ้ย มื้อเช้าก็สิเดินทาง เมือกลับทุกคนเอ้ย เอารถมา เอารถแล้วก็ สิเอารถเมือเลยมื้ออื่นนะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบใจพี่น้องป้องปายเมิดสุผู้สุคนเด้อที่เข้ามาติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้บ่าวคำสูนเนาะ